โปรเจกต์แปด Career Project การจับใจความสำคัญ ทีม สิบแปด การจับใจความสำคัญหมายถึงการอ่านที่มุ่งค้นหาสาระของข้อความหรือเรื่องราวต่างๆ ว่าข้อความหรือเรื่องราวนั้นเกี่ยวกับสิ่งใด มีเหตุการณ์ที่สำคัญอะไรบ้าง ส่วนใดเป็นใจความสำคัญ และส่วนใดเป็นส่วนขยายใจความสำคัญของเรื่อง การอ่านจับใจความสำคัญถือเป็นวิธีการที่ช่วยให้ผู้อ่านสามารถแยกส่วนประกอบอื่นๆ ข้อสอบการจับใจความสำคัญนะคะ ข้อง่ายความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐาน คือเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจความเป็นมนุษย์ และความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ และมนุษย์กับธรรมชาติ มีความรัก ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติอย่างจริงใจ จากบทความข้างต้น ใจความสำคัญคือข้อใด ก ความสมบูรณ์ของชีวิต ข พื้นฐานความเข้าใจของชีวิตมนุษย์ ค ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติ ง ความเป็นมนุษย์กับความเข้าใจธรรมชาติ
เราจะมาหาคำตอบที่ถูกกันนะคะ ใจความสำคัญของบทความนี้จะอยู่ที่ประโยคแรกค่ะ คือคำว่าความสมบูรณ์ของชีวิตนะคะ ซึ่งสังเกตได้ว่าจะมีคำว่าคือ เพื่อขยายข้อความในประโยคแรกค่ะ เพื่อขยายข้อความในประโยคแรกนะคะ ก็คือประโยคนี้ เราจะมาดูคำตอบแต่ละข้อกันนะคะ กอไก่ ความสมบูรณ์ของชีวิต ขอไข่ พื้นฐานความเข้าใจชีวิตมนุษย์ คอควาย ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติ งองู ความเป็นมนุษย์ ความเข้าใจธรรมชาติ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็จะเป็น กอไก่ค่ะ ความสมบูรณ์ของชีวิตเท่ากับ ความเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติ บวก เข้าใจมนุษย์ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ มนุษย์ ถึงมนุษย์ หรือ มนุษย์ ถึงธรรมชาติ
ข้อยากเศรษฐกิจพอเพียง คือการสร้างงานอาชีพให้มีฐานะพอมีพอกิน เพียงพอที่จะพึ่งพาตนเองได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าเศรษฐกิจพอเพียง ต้องช่วยตัวเองไม่ฟุ่มเฟือยอยู่อย่างธรรมดาอยู่อย่างมีเหตุมีผล ถ้าเราดำเนินชีวิตเช่นนี้ ก็คงมีเงินเหลือเก็บ จากบทความข้างต้นใจความสำคัญคือข้อใด ก เศรษฐกิจพอเพียงทำให้มีเงินเหลือเก็บ ข เศรษฐกิจพอเพียงคือไม่ฟุ่มเฟือยและมีเหตุผล ค เศรษฐกิจพอเพียงทำให้มีฐานะพอมีพอกินพึ่งพาตนเองได้ ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าเศรษฐกิจพอเพียงต้องช่วยตัวเองไม่ฟุ่มเฟือยอยู่อย่างธรรมดาอยู่อย่างมีเหตุมีผล
เราก็จะมามาดูแต่ละข้อกันนะคะ เริ่มจากข้อกอไก่ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงทำให้มีเงินเหลือเก็บคำว่าทำให้มีเงินเหลือเก็บนะคะ จะเป็นแค่บางส่วน บางส่วนของประโยชน์นะคะ ของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งยังไม่ถูกค่ะ เรามาดูข้อขอไข่นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงคือไม่ฟุ่มเฟือยและมีเหตุผลคำว่าไม่ฟุ่มเฟือยและมีเหตุผลนะคะ จะเป็นความหมาย ความหมาย บางส่วน ซึ่งยังไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ และยังไม่ครอบคลุมกับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็ยังไม่ถูกค่ะ และเรามาดูข้อคอควายนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงทำให้มีฐานะพอมีพอกิน พึ่งพาตนเองได้คำว่าทำให้มีฐานะพอมีพอกิน สามารถครอบคลุม ครอบคลุมคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงได้ ซึ่งหมายความว่าการสร้างงานและสร้างอาชีพก็จะเป็นคำตอบที่ถูกค่ะ แล้วเรามาดูข้ององูนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าเศรษฐกิจพอเพียงต้องช่วยตัวเอง ไม่ฟุ่มเฟือย อยู่อย่างธรรมดา อยู่อย่างมีเหตุผลนะคะ ก็จะเป็นความหมาย ความหมายของคำว่า เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็จะเป็น คอควายค่ะ คือเศรษฐกิจพอเพียงทำให้มีฐานะพอมีพอกินพึ่งพาตนเองได้